สวัสดีครับ คุณผู้ชม ครับ วันนี้ รถ ไททันเบนซิน ติดแก๊ส LPG นะครับ ต้องใช้รถลาก มา ยก มาลากเลยครับ ทีแรก ประสานช่าง สองสาม ช่าง นะครับ ช่างแรกบอกว่าเป็นกับได สตาร์ท นะครับช่างที่สองบอกว่าเป็นกับแบตเตอรี่ นะครับช่างที่สามบอกว่าเป็นกับเครื่องนะครับเพราะว่าตอนเข็นกระตุก ไม่ติดเลย นะครับตอนเข็นกระตุก คือมัน อ่ามันแบบไม่มีแรงเลยครับไม่มีแรงอัด นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ไปเปลี่ยน หัวเทียนเครื่องอาการจะสั่น นะครับอาการจะสั่นก่อนประมาณสัก หนึ่งเดือน นะครับอาการมันสั่น นะเหมือนเครื่องเครื่องมันจะสั่น ผมก็เลยไปเปลี่ยนหัวเทียน ปรากฏว่าเปลี่ยนหัวเทียน ก็ไม่หายนะครับไม่หายนะครับจนมา ขี่ นะครับขี่มาเรื่อยๆขี่เบาๆนะครับมาจอด พอมาจอดแล้วก็ ดับคาแบบ จู่ๆเครื่องก็ดับ นะครับพอเครื่องดับ ก็ได้ลากเข้าอู่ นะครับ เท่าที่ได้คุยกับช่าง นะครับ หนึ่งเลยก็คือ ข้อเหวี่ยง นะครับข้อเหวี่ยงก็ อาจจะ บิดนิดหน่อย นะครับบิดนิดหน่อยช่วงเบานะช่วงเบา นะครับตัวข้อเหวี่ยงนะครับแต่หลักๆคือวาล์วคด เกือบทุกตัว นะครับวาล์วคดเกือบทุกตัว นะครับ วาล์วคด ไปหลายตัวเพราะว่า จริงๆระบบน้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นปกตินะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ ก็ ไม่เยอะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับหกแสนกว่ากิโล นะครับ คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าท่านใดว่าวิ่งหกแสน หกแสน ห้าหมื่นกว่ากิโล อ่าหกแสนสี่หมื่น
เป็นไงช่าง
ไม่ได้มั้ง
สี่หมื่นหกแสนสี่หมื่น เจ็ดพันเก้าสิบเก้ากิโลประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมดูเลขไมล์ครับ นะครับหกสี่ หกแสนสี่หมื่น เจ็ดร้อย
ลูกสูบก็ไม่เป็นไรเนอะช่าง
เก้าสิบเก้ากิโล
ไม่เป็นไรครับ มีแค่
นะครับ
มีรอย
ใช้ LPG มาตั้งแต่ป้ายแดง
ชนเฉยๆครับ
นะครับออกป้ายแดงติดแก๊ส
มีวาล์ว
LPG มาตั้งแต่ ทีแรกเลย
มีน็อตน็อตนี่หายากแฮง
นะครับ ก็ปกตินะครับใช้มาหกแสนกว่ากิโล
น็อตไอตัว
แม่นครับ ขันมอเล่นั่น
นะครับ
น็อตโมเล่
ปรากฏว่าเครื่องยนต์
ต้องไปดูในเมือง
นะครับ
ในเมืองน่าจะมี
ไปก่อน
เมืองอุบล
นะครับเครื่องข้างในก็สะอาดนะครับเพราะเราถ่ายแต่มันเครื่องยังเป็นปกติ
วันนี้ร้านหยุดบ่
นะครับหกแสนกว่ากิโล
วันนี้ร้านหยุดบ่ร้านอะไรหยุดบ่
หกแสนสี่ นะครับตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อวาน
ช่างก็ นะฮะ ได้ modify หลายอย่างหนึ่งเลยนะครับ ประเก็นฝาสูบ วาล์ว นะครับยางรอง
เอาของเก่ามาใช้พอได้ขี่
ปอกหัวเทียนประเก็นท่อไอเสียสายพาน อ๋อ คือคือคือถ้าแคมออกมันมันมันจะปิด
ใช่ครับมันจะปิดสนิทเหมือนอย่างนี้อย่างเงี้ยคือไอ้มันไม่โคดแต่อย่างเงี้ยโคดอย่างเงี้ยครับแต่มันต้องได้เปลี่ยนหมดนะครับ
ได้เปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ครับเพราะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเบิด แต่ถ้าเกิดมันคดแค่ตัวสองตัวเนี้ยเปลี่ยนแค่สองตัวก็ได้ครับแต่อันนี้คือมันคดเยอะไงครับนี่ก็คดนี่ก็คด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  นี่ก็คด
อืม
นี่เห็นไหมครับมันปีออก
เป็นอย่างนี้เป็นเกือบทุกตัวเลยไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น
ก็จะมีแค่แค่ชุดนี้แหละครับที่ไม่เป็นนี่ชุดนี้
ตัวตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับนี่
ตัวนี้ก็จะเป็นหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับเนี่ย แล้วก็ชุดนี้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเยอะขนาดนี้แล้วมันต้องเปลี่ยนหมดไหมครับ
ครับ อ๋อนี่ก็เรียกวาล์วคด ตามหลักมันจะสนิททั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับสนิททั้งหมดคือเอาแคมออกปุ๊บ เอาแคมออกปุ๊บมันต้องสนิทหมดทุกตัวครับ
อืม
นี่แคมอยู่นี่แคมอยู่นี่ก็ซีได้เปลี่ยนโอลิงข้างใน
นะครับก็
จักจีมีบ่มีป้าก็ไม่รู้ว่าเป็นไฮดรอลิกไงครับ
ในความคิด ส่วนตัวนะครับ นะฮะใช้มา หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า กิโล
ก็
นะครับ
เนี่ยครับต้องลองไปถามดูคันนี้ตัวนี้นี่ตัวซีลในมันเนี่ย
ก็ถือว่า ถือว่าอึดพอสมควร
มันกรอบ
เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับอึดพอสมควร
ใช่ครับแต่มันจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นะครับ ถือว่า ใช้ได้ นะครับรถก็ถึงเวลาก็ต้องซ่อม นะครับวาล์ว นะครับ กระเดื่องต่างๆก็ต้องซ่อม
มีแค่นี้นะครับ
ครับ